ปังฉุดไม่อยู่แล้วล่ะครับสำหรับนักธุรกิจสาวคนเก่ง คุณสริญญาชูหนู CEO แบรนด์ Eleena Perfect ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่ล่าสุดได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัล Top Brands Award สองพันยี่สิบสอง โดยชมรมปั่นน้ำใจอุ่นไอรักครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดขึ้นด้วยการตระหนักถึงคุณค่าแห่งการทำความดีเพื่อสนองคุณแผ่นดิน ชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรักจัดงานนี้ขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติคุณ ยกย่อง ส่งเสริมบุคคลต้นแบบในการกระทำความดี อันเป็นต้นแบบของคนในสังคม ให้กระทำความดีอย่างยั่งยืนสืบไป และเป็นการยกย่องสนับสนุนความสามารถในการดำเนินธุรกิจและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน รวมทั้งเพื่อช่วยส่งเสริมการพัฒนาและการคิดค้นในทางสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคอย่างแท้จริง
ก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วก็มีความประทับใจ แล้วก็ภาคภูมิใจในในแบรนด์ Eleena Perfect นะคะ ที่มาได้ถึงวันนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ให้อำนวยความสะดวกในการได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ขออนุญาตถามถึงจุดเริ่มต้นของการทำแบรนด์หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะก็มีความมุ่งมั่นนะคะแบรนด์ Eleena Perfect มีความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนานะคะ ผลิตภัณฑ์ให้ให้เข้ากับผิวผู้หญิงไทยนะคะ แล้วแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะคะ ในคนที่มีปัญหาผิวหน้าในเรื่องฝ้ากระนะคะ แล้วก็หน้าหน้าหมองคล้ำนะคะค่ะ
feedback เป็นอย่างไรบ้างคะ
feedback ก็ดีมากๆนะคะ แบรนด์ก็เปิดมาเป็นเวลา ห้า ปีแล้วนะคะ แล้วก็ได้ลูกค้าที่แนะนำกันปากต่อปากอย่างล้นหลามเลยนะคะ แล้วก็ขายได้เป็นแบบหลายแสนขวดแล้วค่ะค่ะ
แน่นอนว่าเห็นบอกว่าปีนี้จะมีการลุยตลาดมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ปกติคือส่วนตัวก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกอยู่แล้วนะคะ ก็จะมี connection ในเรื่องการนำเข้าส่งออกอยู่แล้ว ก็จะใช้ตรงนี้ในการขยายตลาดไป เอ อี ซี ค่ะค่ะ
feedback จากกลุ่มตลาด เอ ซี เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ปกติก็ตอนนี้มีตัวแทนอยู่ที่ประเทศกัมพูชาด้วยสปป.ลาวด้วย แล้วก็แบบหลายประเทศนะคะ ก็ก็ดีมากค่ะ แต่ว่าจะขยายให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ
อย่างปีนี้มีการวางเป้าหมายสำหรับแบรนด์นี้ยังไงบ้างคะ
ก็ปีนี้ก็อยากจะให้แบรนด์ Eleena Perfect นะคะ เป็นแบรนด์ที่ทำให้คนไทยได้ใช้และก็รู้จักกันทั้งประเทศค่ะ
ค่ะอ่ะสั่งฝั่งนี้บ้างดีกว่าอยากให้พูดถึงตัวแบรนด์หน่อยดีกว่าค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็
อันนี้จะเป็นอ่าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ ที่จะออกในปีนี้ก็คือจะเป็นอ่าครีมน้ำนมข้าวของสูตรอีน่าครับเหมาะสำหรับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลย
ค่ะ
เหมาะสำหรับทุกผิวพรรณเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยกำลังจะวางขายในต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม
ค่ะ
ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถทักไปที่ได้ทาง Fanpage ของ Eleena Perfect ได้เลยนะครับ
ค่ะอ่ะฝั่งนี้นะคะอันนี้คือ
อันนี้จะเป็นตัวรองพื้นนะคะ เป็นรองพื้นที่ปกปิดดีมากค่ะ ของลีน่าเป็นตัวสินค้าที่ขายดีมากเลยค่ะ เพราะว่าทุกๆคนก็ใช้แล้วหน้าเนียนมากเลยค่ะ แล้วก็มีกันแดดด้วยนะคะ พี เอฟ ถึงห้าสิบ พี เอ บวกบวกเลยค่ะ สามารถทักมาทางเพจได้เลยนะคะ ทางเพจ Eleena Perfect ค่ะ
แน่นอนว่าในตลาด cosmetic อย่างเงี้ยค่ะ สมมติถ้าใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือว่าอยากมาอยู่ใน
ค่ะ ยินดีค่ะ
ในแบรนด์ต้องทำยังไงบ้างคะพี่โบ
ค่ะ ก็สามารถทักเข้ามาทางแฟนเพจก็ได้นะคะ หรือว่าเรามีเอ่อเว็บไซต์นะคะ เป็น worldwide เลยค่ะ ก็เป็น ดับเบิลยู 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 Eleena Perfect นะคะ dot co ค่ะ ก็ทักเข้ามาได้นะคะ หรือทาง ไลน์ แอดก็ได้ค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากแบรนด์ให้กับคุณผู้ชมหรือว่าใครที่แบบว่าอยากมาอยู่ในแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากแบรนด์ Eleena Perfect ไว้ด้วยนะคะ เราก็ตั้งใจมุ่งมั่นมากในการที่จะทำผลิตภัณฑ์นะคะ ในการแก้ปัญหาให้ผิวของผู้หญิงไทยได้แบบชะงัดเลยนะคะ อยากแก้ปัญหาแล้วก็เรามีทีมการมีทีมที่ปรึกษานะคะ ให้กับให้กับลูกค้านะคะ เป็นจำนวนเยอะมากเลยค่ะ ก็ที่ปรึกษาในเรื่องของการการรักษาผิวนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ ท่านนะคะ ที่เป็นพนักงานในบริษัท
ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้
ได้ค่ะ พร้อมเลยค่ะนะคะ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ